โดนอีกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม ZDzociety ครับผมวันนี้นะครับเราจะพามาเล่นอะไรครับไว้
ชื่อว่า LAZGAM ครับ เป็นเลเซอร์เกม
ของเขาเนี่ยมีทั้งหมด 3 สาขานะครับเหมือนเดิมเราเปิดรายการเนี่ยเราต้องบอกก่อนเรามาที่ไหน วันนี้เราอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับผมแต่ว่าของ LAZGAM เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันสุขุมวิท 24 นะครับโรงแรม Holiday Inn เซ็นทรัลพัทยา
พัทยาก็มีเหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่นี่ครับผมเมเจอร์รัชโยธินวันนี้นะครับทุกคนจะได้พบกับความสนุกแน่นอนเพราะว่าวันนี้เรามาเล่นเลเซอร์เกมกันแล้วเรามากันเยอะมาก 9 คน
9 คนนะครับ
แล้วก็มีคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยมาจอยกับเราด้วยเล่นกันสนุกมากเลยเมื่อกี้เล่นกับน้อง
อย่า
3 คนไปนะโอ้โหโคตรโหดที่สำคัญนะครับตลอดการถ่ายคลิปนี้นะครับเราจะใช้ Sony Action Cam ทั้งหมดเลยนะครับผม
นี่ตัวนี้
อีว
เหนื่อย
Game over. Return to the instruction area. Game over. Return to the instruction area. Transferring scores.
เหนื่อย
มันล็อกไหมอ่ะ
ล็อกแล้วค่ะถ้าดึงไม่ออกก็
เฮียเหนื่อยสัตว์ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ตรินนะครับผมเดี๋ยวจะให้พี่ตรินอธิบายนิดนึงว่า laser game ของ LAZGAM เนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก็ LAZGAM ของเราอะค่ะจริง ๆ แล้วมันเป็นกิจกรรม laser tag ที่ต่างชาติเขารู้จักกันค่อนข้างมากแล้ว แต่ในไทยเนี่ยเราเป็นเจ้าแรกที่นำเข้ามา ถ้าโตขึ้นมาหน่อยแต่ในน่าจะช่วง 30 up ก็จะรู้จักตอนสมัยก่อนเขาจะมีที่พัทยา เจ้าหนึ่งที่ลิบลี่
ใช่ผมเคยเล่นอยู่ฮะตรงนั้น
ใช่แต่ผม20 กว่านะยังไม่30
แต่ตัวนั้นน่ะเกาะมันจะหนักมาก
เออใช่ผมรู้สึกว่าที่เกาะที่เนี่ยมันรู้สึกมันใส่ง่ายและเบา
ใช่อ่ะหนึ่งเกาะหนักมากสีมีจำกัด
อ่าฮะ
แต่ของเราเรามี 6 สีค่ะ
6สี
เกาะสามารถเปลี่ยนสีได้ใช่เกาะเรามันเปลี่ยนสีได้
ครับ
ก็คือลูกค้าอยากอยู่สีนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวเราจัดให้ค่ะก็คือเกมหนึ่งได้ 32 คน
เยอะสุดได้ 32
เยอะสุดได้
32คนเลยนะครับ
ใช่
เมื่อกี้เราเล่นประมาณ 20
20กว่าคน
20กว่าคน
โหมันมาก
สี่ทีม
มันเป็นกิจกรรมหนึ่งและอย่างที่ได้เล่นกันเหนื่อยได้เหงื่อแน่นอน
ใช่
เหนื่อยมาก
คือรอบแรกเนี่ยหอบแหก
ขอบแรกใช่เป็นทุกคนอ่ะเป็นทุกคนถ้าเล่นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โปรโมชั่นถ้าทั่วไปวันจันทร์พุธพฤหัสศุกร์ก่อน4โมงเย็นราคาจากราคาเต็มอะค่ะลดเหลือ 199 บาทก่อน4โมง
ต่อเที่ยว
ต่อเกมใช่ต่อเกมต่อคนจากราคาผู้ใหญ่
ต่อเกม
350 บาท
ครับ
หรือราคาเด็กเด็กนักเรียนนักศึกษา 280 บาท อันนี้ลดหมดเลยมาเหลือราคาเดียว
เหลือ 199 วันจันทร์ถึง
จันทร์มันจะมีข้ามอังคารไปวันหนึ่งค่ะ เพราะว่าวันอังคารเนี้ยเราจะเป็น all day เลยก็คือ 190 บาททั้งวัน
all day 190 บาท
ใช่แล้วก็
ต่อเที่ยว
ต่อเที่ยวใช่ค่ะ แล้วก็อย่างของเราเนี่ยคือโปรโมชั่นอย่างราคาแต่ละเกมจะไม่เท่ากัน ราคาพอเกมแรกขึ้นมาเกม 2 จะลดลงไป เกมที่3เนี่ยค่ะมันจะเหลือถ้าเป็นผู้ใหญ่จะเหลือ 100 บาท ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเหลือ 80
ก็คือเกมที่ 3 เป็นต้นไปจะเหลือเกมละ100 บาท
ใช่ถ้าเป็นผู้ใหญ่
โอ้
ที่จบแล้ว
เล่นแล้วติดลมนี่แบบโอ้โหยิ่งดีกว่าเราเลยนะ
วันนี้ที่เรามาครับมีประมาณ 2-3 กรุ๊ปที่แบบว่าซื้อเหมาเล่นทั้งวัน
เหมาเล่นทั้งวัน
ราคาเหมาเล่นทั้งวันก็มี
มีค่ะ
คือเรามาเนี่ยไม่เล่นเกมเดียวแน่นอนครับเพราะยังติดลมแน่นอนเล่นเกมเดียว
แล้วอย่างที่บอกว่า
ไม่พอ
มีหลากหลาย
ใช่ อันนี้ที่แนะนำไปตอนแรก3โหมดเนี่ยจริง ๆ เรามีเป็น 10ค่ะ
10โหมดตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าสู่ dark mode นะครับ เราเนี่ยจะเห็นกันแค่ไฟดวงเล็กๆ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะปิดเพราะเราห้องเนี่ยเขาจะมืดมาก เรานะฮะต้องค่อยๆย่องเพื่อที่จะไปยิงเพื่อน
กระสุนไม่ออก
อันนี้นะครับก็จะเป็นใบสกอร์ทุกครั้งที่เราเข้าไปเล่นเกมเวลาเราออกมาครับก็จะมีใบสกอร์นี้ให้นะครับแล้วก็ใบสกอร์นี้ก็จะบอกว่าอันนี้คือของใครนะครับอันนี้คือของไว้แล้วก็จะบอกว่าในแมตช์นั้นเนี่ยใครได้ที่เท่าไหร่ก็เป็นใบสกอร์สามารถกลับบ้านได้ทุกๆเกมก็จะออกมาให้ทุกๆคนคนละหนึ่งใบ
ช้อปปิ้งอยู่ นี่ไงกำลังเลือกเสื้อเกราะอุ้ยใส่ไง
จะเปิดไฟป่ะใช่
ไม่ต้องค่ะ
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าห้องเลเซอร์แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะให้พี่เขาเนี่ยอธิบายก่อนว่าอุปกรณ์ใช้ยังไงบ้างนะครับ
ตัวปืนนะคะจะมีปุ่มสีเหลืองอยู่ด้านข้างตรงนี้ เป็นไฟฉาย
ไฟฉาย
เอ๊ะต้องเข้าไปก่อนถึงจะเปิด
เผื่อในกรณี dark mode หรือลูกค้ายังไม่ชินทางสามารถกดไฟฉายดูได้เพราะว่ามันจะมีพวกขั้นบันไดมี slope พวกนี้ด้วยค่ะ ทุกครั้งที่ถูกยิงไฟที่ชุดเกราะจะดับไป5วินาที5วินาทีนั้นปืนจะใช้ไม่ได้หาที่หลบใหม่ ตั้งตัวใหม่แล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่
ที่นี่นะครับมาเล่นนะครับกิจกรรมสนุกสนานมากแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
ใช่ครับ
หอบกันทุกคนครับวันนี้ไม่ต้องห่วง
cardio ดีดีนี่
พี่บอสบอกมา3นาทีแรกกูวิ่งเละเลย
สนุกสนุกสนุก
หลังจากนั้นเหรอกูเนี่ยยืนยิง
ยืนยิง
ซุ่ม
ไม่ไหวแล้วไง
โอเควันนี้นะครับก็ขอบคุณ LAZGAM มากนะครับผมที่ให้พวกเราชาว ZDzociety มาได้รีวิวกันในวันนี้นะครับผมก็สนุกมากนะครับ ZDzociety ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเข้าไปเข้าไป
แล้วถ้าเราจะแพ้เกิดจากอะไร
มันจะนับคะแนนเราต้องยิงฝ่ายตรงข้าม
เอายิงได้เรื่อยๆจนหมดเวลา
ไม่ยิงสิ่งที่เหมือนพวกเราอ่ะยิงให้หมด
ไหนเลเซอร์ยังไม่มาครับ
ใครยิงใครวะ
แม่งยิงกูมาจากไหนไม่รู้
เย็ดแม่เหนื่อยสัตว์ โดนอีกแล้ว เฮ้ยโดนสีเขียว กูโดนยิงอีกแล้ว